กินแล้วอยู่ว่ามันเป็นวินแม่น
ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง นี่ วันนี้พบกันที่เก่านะครับกับช่องกล้ารวม ชาแนลครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้ปล่อย ออกไปนะครับเป็นคลิป ผสมมือ ลำตัวท่อนิ้วนะครับ นี่ครับมื้อนี้สิมาทำการอัดบั้งไฟนิ้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นบล็อกอัด ท่อนิ้วนะครับ เขาตัดท่อลงในบล็อกเรานะครับแล้ว เขาก็ นี่มีซ้ายครับเตรียมตัวเทซ้ายลงกระบอก ใส่บล็อกนะครับ เราจับไว้ให้ด้วย นี่นะครับเขาก็เทลงไป พวกไอ้ข่าวว่าเราก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับเมื่อนี้มาอัดบั้งไฟท่อนิ้วให้เบิ้งนะครับ สิเป็นยังไงก็ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ นี่ครับ เอาเราขอ กรอกซ้ายให้เต็มก่อนนะครับ มันมีคนทายให้ อ่ะครับ เอาครับตอนนี้ก็ เอา ซ้ายใส่บล็อกแล้วก็ยกขึ้นใส่แท่นอัดแล้วนะครับ นี่เป็นขนาดท่อ1นิ้วนะครับ ท่อ1นิ้ว นี่เป็นแท่นอัดตัวไม้ที่ได้มานะครับ ใส่ท่อนิ้วสุบ ตอนนี้ก็ พร้อมเต็มพร้อมสิอัดแล้วนะครับอ่ะ แล้วข้างในก็ นี่เป็นสาก นะครับ อ่ะเอาท้ายเลย จับนี่นะ มาท้ายยืนท้ายคุณเลย นี่เป็น หัวแรกครับเป็นมือเผาหัวแรกครับ เฮ้ยเดี๋ยวเกินสากตัว ใส่สากตัวนี้ครับ
มือคือสั่นแท้
อ่ะ
เออ
ออกมาแล้วก็ กดไลค์กดติดตามให้เลยมาเด้อพี่น้อง ไลค์กดติดตามให้หน่อยนะจ๊ะ หัวแรกนะครับ อันนี้หัวสอง เอาเวอร์ไก ถึงคนจะสิตกพร้อมแล้วครับ โอ้ลืมใส่น้ำเหรอ
อืม
ใส่น้ำลงไปครับ
อืม
ขั้นตอนต่อไปเป็นการ อัดมือข้อครับอัดข้อครับ
มือก็สั่นเพราะมือเลย
บั้งไฟเขาใส่โย3ข้อนะครับข้อใส่3สัตว์นะครับ บางค่ายก็ใส่แต่ลำตัวนะครับบ่ใส่คอครับ แล้วแต่สูตรของค่ายนะครับ ติดตามเรื่อยๆครับติดตามเรื่อยๆ อันนี้เป็นมือคอสัตว์ที่3นะครับ ใส่ลงไป ใส่มือหัว2สัตว์แล้วก็ใส่มือคอ3สัตว์นะครับ เอาละครับ ครับตอนนี้ก็อัดลงไปแล้วนะครับ เป็น มือหัวสองหัวนะครับแล้วก็มือคอ3คอนะครับ ต่อไปจะเป็นมือลำตัวนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันครับ ขออนุญาตอัดไปก่อนนะครับเดี๋ยว หาเบื้องตอน ใกล้เต็มนะครับหรือตอนเต็มแล้วโอเคเอาละครับพี่น้องตอนนี้ก็อัดขึ้นมาเหลือสัตว์สุดท้ายนะครับ ใส่ขี้เถ้าแล้วครับ เถ้ามาใส่ไหม
เฮ้ย ไป
เอา ไปเลย เอาสุดท้ายใส่ขี้เถ้าแล้วครับ แล้วก็ใส่ขี้เถ้าแล้วก็ใส่เพียง ไป เรียบร้อยนะครับกะเขียดกะเอาค้อนตอกใส่เอามัน เพราะว่าใส่กับอันนี้บ่ได้นะครับ ใส่หัวยิงลงบ่ได้แล้วมันเต็มแล้วครับ ไหนที่ได้อยู่เอาลองเบิ้ง
เลย ค่อยๆเถอะเว้ย
โอเค ได้แล้วครับเราถามเบื้องตอนถอดออกกุญแจ บล็อกไหมไอ้กุญแจมือ17ด้วยเลย นี่
ไอ้กากบาทกับ17มันก็ได้
ตกไปตีน
มึงว่าขันฟังนี่พร้อม บ่ต้องเบิ่งไกลครับนี่ครับลูกมือครับ ลูกมือกอกมือโดยตรง
หาเบิ้งครับทำขอดเอาเลย เอาไป ทางซ้ายเขา เอาออกมาตั้งเลย ออกแล้วครับ เคลียร์เอาซ้ายเปียกออกทุกคนนะครับตอนอัดมีน้ำออกมา
บักนี้มักจกนี่กูว่า
เอาเลย ไล่ข้างล่างไล่ข้างล่าง ไล่ออกมาเพิ่ง
พอเนาะเอามือนึงจกไป
อ๋อเราเอาออกเราเอาออก
เขาแป๊บนะ
นี่เพิ่งใส่เพิ่งเลย เดี๋ยวเอาออก ออกแล้ว เอา เป็นไงครับ
โอ้งามดีเลยนะ
ดัก เอาโอ้บังอยู่ไหม
บางนี่งาม ไปยืนคู่ไปยืนคู่
ฮะ
ยืนคู่ยืนคู่เอาลง เออ
เนาะเอาไปสิ
ไปเตะ
เนี่ย
เออ
เอาจับนี่เป็นไง เนี่ยครับพี่น้อง ครับ งามอยู่ครับแต่ว่ามันน้ำหนัก อันนี้หนักทำไม โลหะพอดี น้ำหนักโลหะนะครับ
บางนี้เท่าไหร่ก็
โลหะครึ่งเรื่อง
ลองหาคือ
เอาเราก็ เอาไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ นี่แค่นี้ครับสวัสดีครับ
เอา แข่งคู่ลูกมือ